เออได้10 บาทโอ้สาบานน้ำบ่ตายเลยเฮาคือเก่านั่นล่ะ
ไว้
เอาไปเที่ย5เที่ย10นี่ล่ะ เย้าได้หลายมันรวยเร็วมันสิบ่
อยากได้หลาย
คิดพ้อกันไม่บ่
อยู่ บ่ได้
<laughs> อยากได้หลายยนบ่ได้มีกำลังทรัพย์เท่านั้นเนาะ มีกำลังเท่านั้น
902มันก็เอาลอตเตอรี่
เออ นี่แม่น้องออมสินนะครับเด้องวดที่ผ่านมานี่เพิ่น น้องออมสินเพิ่นมาบอก23บ่เข้านะครับ แต่ว่าเพิ่น ได้มาเอาได้มาแต่ไสฮะนี่อันที่ถูกอะ91อะ
อันเพิ่นเขียนให้16ก็ว่าเลข6กับอัน เลข9มันตัวเดียวกัน
ก็เลยหมุนกลับ
ก็เลยซื้อ16กับอัน19
91ก็เลยถือ
เออ 10 บาทเลขมันได้คุ้มค่าไหม
โอ้ ได้เครื่องค่า
อืม
เอาถือ10 บาทมันก็สิได้5บ่
สิถูก10 บาทก็ได้5 บาท
โอ้ย
มันได้เครื่องค่า
5 บาท
พอได้อยู่
<laughs> ได้หลายวันบ่
ได้วันละ
ก็ได้หลายวันตัวมันก็5 บาทนึงเนาะ
อืม
เออคันแม่นออกของน้องออมสินนี่สิคักอยู่เพราะว่า
นะ
ซื้อเพื่ออยู่นะ ลงทุนเพื่ออยู่ มันผัดบ่มา คิดว่าเอองวดนี้ล่ะเด้อคันนั่นก็มันเงียบๆมันบ่อันบ่เคืองพร้อมอะนะ
อืม
ก็คิดว่าซื้อเพื่อไว้ก็นะหาเที่ยได้ใส่มือให้น้องออมสินนำแนวว่าซั่น เพื่อไว้ผัดบ่ได้ซ้ำ
เมื่อคืนนี่ฝัน
นะ
เมื่อคืนนี่ฝัน
เมื่อคืนนี่ฝัน
อืมฝันเห็นน้ำกับพญานาค
ฝันเห็นน้ำกับพญานาค
อืมน้ำมันก็เป็นหนึ่ง พญานาค
พญานาคลอยน้ำบ่
อืม
เอ้า
อัน น้ำมันเป็นอัน น้ำไหลก็คือมันว่าพญานาคก็ลอยข้ามไปจังซี่มันเป็นพญานาคสีดำ
พญานาคสีดำเตี้ย
ข้อยก็เลยตีว่า
ลอยข้ามน้ำบ่แม่นเล่นน้ำบ่แม่นวนไปวนมาแม่นบ่
ว่า
คือจังใด
เพิ่นนั่งอยู่ก้อนหินแหม
โอ้เพิ่นอยู่เทิงก้อนหิน
เออเพิ่นอยู่เทิงก้อนหินเพิ่นชูหัวขึ้นจังซี่
อืม
มันจึงเพิ่นก็เลยลอยลงน้ำไปจังซี่
อืม
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปไสหรอกว่าน้ำปกติเป็นหนึ่ง
ตีน้ำเป็นหนึ่ง
งูก็เป็นเจ็ด
ตีพญานาคเป็นเจ็ด
อืม
ก็เลยคิดว่าเป็น71บ่
อืมข้อยก็เลยว่าจะซื้อ อัน72กับ71
เอาคือสิมีสองนั้น
ซื้อกันไว้
โอ้กันไว้น้ำมันกว้างๆเตี้ย
อืมซื้อกันไว้ซื้อ17อย่างเดียวบ่ไหวดิ
โอ้หาเทียมันลุยมาเตี้ย
อืม
หาเทียมันลุยมาเพิ่นสิเสียใจเนาะ
อืม
โอ้ยเพิ่นสิว่า
มักแต่สองตัวนี่ล่ะ
มัก71กับ72 17กับ27กลับกันเนาะ
อืม อืม
ไปกลับเด้อแม่นบ่
ไปกลับแล้ว
เออต้องไปกลับนำ เดี๋ยวสิจดใส่อันนี่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำก่อนถ้าเทียบเพิ่นอยากแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับแม่น้องออมสิน แต่ว่าถ้าเก่าคันฝันเห็นพญานาคนี่มันโชคดีรถเด้ดวงดีเด้มันก็มาแต่บอกคือก็เปียกเปียอยู่
ไปปล่อยเต่าก็ปล่อยป่า
เอาไปปล่อยเต่าปล่อยปลาใส่
อันน้ำพรรษาก็ได้บ้านพระเลยก็พากันสอน กุ้งมากินแลง
สอนกุ้งมากินแลงได้หลายอยู่บ่
ได้หน่อยเดียวได้พอปน
อ๋อ เออปนน่ะปนกุ้งมันแซ่บแล้วใส่บักกอกเนาะ
มันค่ำแล้วแหมไปช่วง5 โมง
บีบบักกอกสมๆหอมๆไหม
นี่น่ะ
แซ่บเด้
เอาเต่าไปปล่อยสองตัว
อืม
กับอันปลาดูดฝุ่น
โอปานจ็อกเกอร์
หา จ้ะหาตัว
อืม
เอาเพิ่นไปปล่อย หามีโชคนำเพิ่นหามีโชคใหญ่นำเพิ่นบ่
มันสิบ่มีอยู่บ่
ได้เที่ยละ 10
เสียดหน้าเสียดหน้าเสียดหลังใช่ไหมไทเฮาไหม
ได้เที่ยละ5 บาท10 บาทไปจังซั่น
อ่า
มันบ่ได้เที่ยละ50 บาทนำเขาจักเที่ย
บ่ได้บักหนักๆติ คันถือไล่หนึงนี่สิดีใจแฮงบ่
โว้ยแล่นอ้อมบ้านเลย
<laughs>
อ้าคือกว่าสิได้ฮอดกว่าสิได้100
เออ
บาทอ้อมบ้านเลยเนี่ย
โอ้ยก็ซ้ำนี่ก็ดีใจก็แฮงแล้วเนาะ
โอ้ย ตาแรงเฮาเนาะ
อืม
เงินเทวดาจังว่า
อืมเงินเทวดาเนาะ
เพิ่นให้จังสิได้
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวสิเขียนใส่อันนี้เพิ่นเบิ่งนำกันเด้อ มันมาที่อันนี้เนาะ เอา
ข้อยก็ดีไปเสี่ยงคือกัน
นี่นะครับเด้อนะครับ แม่น้องออมสินนะครับเพิ่นเห็นพอเฮงมาเพิ่นก็เลยฟ้าวมานะครับเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันนะครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นพญานาคนะครับ อยู่บนก้อนหินอยู่ในน้ำเพิ่นก็เลยตีเป็นเลข71เพิ่นว่ากัน72นำแน่ว่าซั่น นะครับ เพิ่นก็แฮ่งอยากบอกพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นว่าหาเทียมันโชคดีก็เว้ามาเว้าสู่ฟังว่าซั่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถือ5 บาท เพิ่นก็โชคดี5 บาทอยู่แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะของน้องออมสินเพิ่นว่า มีคนบอกเพิ่นเพิ่นก็มาเว้าสู่แม่เพิ่นฟังว่า23แต่บ่มานะครับ แม่เพิ่นผัดได้มาบัดที่นี้นะครับ แม่น้องออมสินได้มาเพิ่นก็เลยโชคดีโชคดีคือ91เห็นบ่โชคดี91ดีเนาะ
อืมเขา
โชคดี91
เพิ่นเขียนให้16ไปซื้อ
ก็เลยซื้อ16กับ19นำ
อืมเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกันเนี่ย
หมุนหัว คือกันล่ะกับคนท้องคนท้องอยู่ทางอำเภอห้วยเม็กเขาเจ้าถือนำกันมา4งวด
อืม
เขาเจ้าสิได้เลขคือกันมาบัดนี้งวดหันเขาเจ้าก็ได้16คือกัน
อืม
แต่ว่าอีกผู้หนึ่งบัดนี้อีกผู้หนึ่งบัดนี้กันเนี่ยบัดเนี่ยกัน19
ข้อยก็กัน
91
ข้อยกันตาย
ผู้บ่กันมันบ่ถือบัดที่นี่ ผู้กันเลยถูกคนท้องอยู่ทางอำเภอห้วยเม็ก ได้ไปสิได้ไปตามเพิ่นอีกอยู่
ข้อยก็กันตายคือกันล่ะ
เออเขาต้องกันดีเนาะ
อืม
อันนี้ก็กัน
มันบ่มาตัวหนึ่งก็ต้องมาตัวหนึ่ง
กันแล้วเนี่ย 71แล้วก็กัน72นำกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าบ่กันนะครับ
อืม
มันบ่มีผู้ใด ฮู้แน่นอนว่าจะมาตัวใดนะครับ อันนี้คือเพิ่นก็ตีความฝันของเพิ่นนะครับ แต่ว่าบางท่านบางคนก็สิว่า เออ คันว่าแม่นคือสิบ่รวย เอา กะคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ย
งบมันหน่อย
5 บาทกับ10 บาทนั่นแหมนะครับ5 บาทกับ10 บาท ก็ฝันยามใดก็อยากเอามาเว้าสู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังนะครับให้ หาเทียมันเกิดประโยชน์นะครับหาเทียมันเป็นโชคลาภพี่น้องก็สิได้ รับโชคลาภก็สิได้ประโยชน์จากการเว้าความฝันสู่ฟังของแม่น้องออมสินนะครับ มันบ่แพงดอกนะครับ เอาไว้กับบ่ปง กับบ่เป็น อันอื่นได้ มันก็แพร่ออกคือกระปูนี่ใครอยู่ เนาะคันเก็บไว้ก็ได้เอาบ่สู่เอามาบอกพี่น้องให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ยิน
บ่มันมา
ได้ฟัง นะครับให้ได้นำไปพิจารณาเป็นโชคลาภนะครับเด้อแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดวงของเฮาบุญกับบุญของเฮาพร้อมนะครับ แต่ว่าแอดมินนี่ก็ทำหน้าที่คือเป็นสื่อกลางนะครับ เป็นสะพานบุญให้พี่น้องกับแม่น้องออมสิน นะครับ ได้รับรู้ได้ฮู้เกี่ยวกับความฝันของเพิ่นนะครับ พี่น้องก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นะครับใส่วิจารณญาณในการรับชม นะครับ เพิ่นก็คันว่า บ่แม่นก็ถืออยู่บ่เซาอยู่
มันเฉียดแม้มันเฉียดไปเฉียดมาจังซี่แหม
ประเทศนึงก็เฉียดประเทศนึง
หันเพิ่นบอกตัวนี้เฮาต้องซื้อขึ้นหรือว่าเฮาซื้อลงจังซี่
ขยับน้ำนะ
เฮาได้ จ้ะเฮาได้อยู่แต่ว่าหันเฮาซื้อตรงมันบ่ได้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกตรงแหม บางเที่ยเพิ่นก็บ่ได้บอกตรงแบบ16นี่ เพิ่นเขียนให้16เลข6กับเลขตัว9อี9มันตัวเดียวกัน
เออก็
ก็เลยเอาใส่ข้างหลัง
ต้องหมุนใส่
จ้ะ
เพิ่นก็บ่บอกตรงๆเนาะ เพิ่นก็บ่บอกตรงๆ
หันบอกตรงกับเสียคุ้มคือกัน ยอมเป็นหนี้สัก200เหรอ
โอ้ แล้วเป็นอีกจัก200นะครับเพิ่นว่าอ้าวนี่เด้อครับเด้อ
จ้า
อ้าว
จ้า เอาเข่ากันนะพ่อ
แคปเอาหน้าจอนะครับเด้อ
เพิ่นอยู่ห้องเก่า
แคปหน้าจอไว้ครับครับเอาเพิ่นเอาเข้ามาส่งไปเลยไปเลยเดี๋ยวสิอธิบายที่บัดนี้ นะครับ เอา ก็ตามนี้นะครับเด้อตามที่ความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันว่าพญานาคเพิ่นเห็นพญานาคอยู่ในน้ำนะครับเพิ่นก็เลยตี71เพิ่นให้กัน72นะครับแม่น้องออมสิน นี่ก็เป็นแนวทาง นะครับ ความฝันของเพิ่น